อุ้มเด็ก แต่ฉันยังไม่เห็น คนอื่นนะนอกจากเขาสามคน เขาแล้วก็แม่บ้านเขาแล้วก็เด็กคนนี้ <laughs> สรุป อีบ้านั่นผัวเมียเขาค่ะ <laughs> จบนกทายาพาจันมโนไอ้นกมันมโนเด้พี่มันต้องแมนแท้ล่ะ ถ้าไม่ชอบพี่ไม่เดินบ่อยขนาดนี้เลยเขาอยากออกกำลังกายเขายางออมหมู่บ้านนะหมากับเฮามัน เขาจะได้ยินมัน หลังบ้านก็มีหลอดนี่ซอยนั้นอ่ะที่ยูมิหลงเข้าไปบ้านเขาอ่ะไปอุ้มวันนั้นอ่ะ อีฮันนี่ก็ไปดูดูยูมิน่ะแล่นออกไปแบบไปแล่นเขาเฮี้ยนเขาลวดแต่ว่าพอเฮี้ยนผู้สาวนี่มีแมวเนี่ย เฮี้ยนผู้สาวสเปคผู้ใหญ่ตุ่มเนี่ยเฮี้ยนนั่นออฟฟิศเนี่ย ผู้สาวหลายหลายมีแต่สเปคผู้ใหญ่ตุ่มอวบอึมสะบึมบึมนี่สเปคแล้วคอยจอยลงนี่บ่แม่นสเปคแล้วเลยเด้ เรานี่นะโอ้ฉ่ำเลยเรากับพ่อเราคือกันต่างคนต่างอาหารตาเข้าใจไหมคะ เออถึงเราจะแก่แต่เรามีไฟเพราะว่าสมองเรายังเป็นเด็กอยู่
โอ้ยอย่ามาเว้าข่อยเสียเด้อ
หรือไม่ใช่
มาข่อย ข่อยลิ้นเพิ่นแล่นเว้า
หรือไม่ใช่
บ่บ่บ่แม่นมาตรฐานข่อย
ขาวอวบ
บ่มาตรฐานข่อยเด้อ
มันคือเรือนเบืองใจเยียนนางนั่น หรือไม่ใช่
บ่
ระบ้างข่อยก็อีขาวขาวอวบอวบเจ้าเลือกข่อยทะยางมา
อีขาวอวบพุ่นล่ะ
นั่นหันบ่ ก็เลือกอีขาวอวบ แล้วแก่ เหี่ยว
เอามาหยัง
จ่อยเออ เอามาอย่างพนัน
บ่ได้อึดข้างบักทั่วปานนั้นเด้
ไม่ได้เหี่ยวนะคะถึงจะแก่ตึงทุกส่วน ตั้งแต่หูเลย
อืม
ตึงสุดคือหูอ่ะเอาไหม แซมสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ อุ้ยใหญ่ทุกคนมาหยาม พยายามยังไม่หมู่บ่าวซอยกันหลายอีหลี แต่ว่ามันมีซุ้มหนึ่งที่ขายพญตุ่มอยู่ร้านนั่นนะ ร้านซ่อมเนี่ยพ่อ
อืม
มีแต่สไตล์เจ้า ขี่รถเสียงดังบื้นไปบื้นมาบื้นไปบื้นมาจะต้องไปสมทบทุนก็ต้องต้องไปอยู่น้ำซุ้มนั่น นั่นแหละ ซุ้มนี่จะบ้าพลังค่ะซุ้มที่อาบน้ำกันอยู่คือบ้าอาบ ขี่รถเสียงดังกวนบ้านกวนเมี่ยงเขา เนี่ยล่ามบัดนี้บัดนี้พี่น้องซุ้มละลอนี่เขาบ่กวนไผเลยเขาขี่รถแบบสปอร์ตสปอร์ตหรูๆหราๆออกแต่งตัวเนียบๆออก เขาไม่เห็นกวนบ้านกวนเมี่ยงเลยมีแต่เจ้าในย่างกวนอ้อมทิพอ้อมแดนจังกับปั้นรถคันนี้นะคะฟอร์ดสี่ประตูคันนี้ปื้ดไปปื้ดไปปื้ดไปปื้ดมา นี่ซุ้มผู้ให้โชว์ออฟ บกล้าไป ยานฝ่าบะเฮา <laughs> ไอ้แก้วคันอยู่ฝ่าบะเฮานี่มันจะเป็นนาคือกันกับมัน <laughs> แซมเราต้องมั่นใจสิว่ามาอยู่ฝ้าเห่านี่คือเราสวยเราหน้าตาดีกว่ามันไอ้ฝ้ามันจะเห่าไม่เห่าคนที่หน้าตาเหมือนมันเหมือนพ่อมัน จริง นกเธอมานี่ไอ้ฝ้าเห่าเธอไหมนก นกไอ้นกไปใส่ว่าขึ้นมาเบิง ไปยากเรื่องน้ำเรื่องในเด่นน่ะเนาะมาสั่งกระเดินทางนี่นกวิรดา เวลาเธอมาเนี่ยอยู่ฝ้าเห่าไหมทุกคนเวลาไปหาน้องอยู่คอนเสิร์ตน่ะอยู่ฝ้าเห่าไหม อะไรนะคะพี่อ้วน พี่อ้วนพิมพ์ถามใหม่ พิบไม่มาอย่างหมายหมายถึงอย่างค่ะ จันเจ้าสวัสดีค่ะชะนีแบกโลกสวัสดีนะคะนี่ค่อยชอบ user นี้มากชื่อ user ชะนีแบกโลก สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะเดี๋ยวแปดโมงผมจะลงไลฟ์จะล้างหน้าแล้วก็จะทำนู่นทำนี่หลายอย่างนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ซื้ออาหารสำเร็จมากินแล้วจักมื้อ
ก็จะเป็นทำนองนั้นไม่ปรุงไม่อะไรทั้งสิ้นเพราะว่า
ร้านบาย
ส้มตำเจ้าเดิม มันเอาฟิลเตอร์ออกจากอันนี้ข่อยไม่กินนะข่อยเฮ็ดขึ้นมาเป็น สวัสดีค่ะ น้องเคและเลิฟนี่คืออะไร นุกนี้สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ ฝนสวัสดีค่ะออยสวัสดีนะคะ จิ้มได้เลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะจัดตะกร้าอุ้ยขึ้นตะกร้าฮอตแล้วนะคะ สามกระสอบตอนนี้อยู่ที่ห้าใบแดงนะคะกาแฟอุ้มรักคาปูชิโน่กระสอบละสองละห่อละ สามร้อยห้าสามร้อยเก้าสิบ โอ้ยเสียอาการน่ะผู้ชายเดินผ่านแป๊บเดียวเบาเบาเพื่อนเขาซะแบบเสียอาการ เราหยุดมโนเราอยู่ในโลกความเป็นจริงนะคะตอนนี้กาแฟอุ้มรัก เราจัดโปรอยู่สามกระสอบนะคะสามห่อใหญ่แบบนี้ห้าใบแดงนะคะตะกร้าที่สี่คือสองกระสอบนะสามร้อยสิบบาทนะคะจากสามร้อยเก้าสิบนะคะเหลือร้อยห้าสิบห้าบาทหนึ่งเด้ขั้นสอบตะกร้าสองกระสอบอ่ะ จิ้มได้เลยมาร์คทองคำก็เหมือนกันสี่ร้อยเก้าสิบนะคะหลอดหนึ่งใช้ได้สิบกว่าครั้งขึ้นไปเลยนะคะสี่ร้อยเก้าสิบนี่คือเรา ตอนนี้เราจัดโปรอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบนะคะตะกร้าที่สองตะกร้าตะกร้าที่สามไม่ตะกร้าที่สี่ตะกร้าที่สองนะคะสบู่อุ้มรักสบู่น้ำผึ้งแท้ๆก้อนสบู่แบบแน่นๆด้วยน้ำผึ้งนะคะแล้วก็สารสกัดที่เป็นธรรมชาติช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะเผยผิวใหม่อย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่ต้องไปขัดผัดสีผิวอย่างเป็นธรรมชาติด้วยนะคะไม่ต้องไปขัดหน้าขัดอะไรเลยค่ะใช้สบู่อุ้มรักก็พอเหมือนเราได้แบบขัดหน้าขัดขี้ไคลทุกอาทิตย์เลยแต่ว่าไม่ตึงไม่เอียดนะคะหน้านุ่มสิวหายอาจทดลองดูนะคะใครที่เป็นสิวลูกใครเป็นวัยรุ่นใช้ได้ตั้งแต่ห้าขวบขึ้นไปเลยนะคะไม่มีสารอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะคะ จิ้มได้เลยตะกร้าที่สามสบู่ตะกร้าที่สองมาร์คทองคำตะกร้าที่หนึ่งกาแฟสามกระสอบตะกร้าที่สี่ กาแฟสองกระสอบนะคะจิ้มเลยเดี๋ยวอาจจะจัด mix เข้ามาเป็นเซตของขวัญปีใหม่ เตรียมจิ้มเซตของขวัญเลยนะคะจะเจอที่แรกที่ showcase ของ ซี อี โอ เท่านั้นนะคะพรุ่งพรุ่งนี้ พรุ่งนี้งานอ่าพรุ่งนี้สามสิบเนาะของคุณน้ำหวานวันที่หนึ่งเจอกันเลยนะคะของแม่อุ้มนะคะ แบรนด์อุ้มรักจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวไหนนั้นรอติดตามเป็นธีมอะไรนั้น ไลฟ์พียูค่ะไลฟ์พียูนะคะทุกคนที่คิดถึงเด็กๆก็เตรียมไปจิ้มตะกร้าได้เลย ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพอพอพอเบิ้งนี่แน่ขอไปคันเบิ้งด้วย
อื
แม่นหัวงอกมึง
ม
ถ้ามันแม่นถอนออกแน่ตัวนี้ กี่โมงคะไลฟ์พี่ยูของแม่อุ้ม ไลฟ์ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนถึงสามทุ่มนะคะวันที่หนึ่ง
บ่แม่นงอกเลยนี่
เอียงตัวไหน
มักเห็บ
บอบอถอนให้นะจากเศษดูเอาเศษที่แบบแบบดูเป็นงอกงอกมันขั้นแห้ง
บ่มีผมผู้สาวจั่งใดสิมาเป็นงอกอยู่บ่มีดอก
มันขั้นหลายมันขั้นหลายเอาเศษอ้วนๆเด้อบ่แม่นอ่าอันเดียวก็เอามาขาดอีกแล้วบอกว่าให้ถอนให้มันถึงราก ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเข้าจอเข้าใจมาค่ะถึงห้าหมื่นใจ จะห้าหมื่นใจแล้วนะคะ กาแฟหมดแล้วไม่ได้ชนแก้วแล้วมีแต่มาร์กหน้าอยู่ตอนนี้ ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่เอ็มค่ะขอบคุณนะคะพี่ยองสวัสดีค่ะหนาวไหมเอ่ย รอกดพรุ่งนี้จ้าได้เลยค่ะได้เลยได้เลยพรุ่งนี้เป็นแบรนด์ของคุณน้ำหวานนะคะแล้วก็จะเป็นอ่าแบรนด์อุ้มรักจะต่อคิววันที่หนึ่งเลยนะคะเตรียมตัวกันให้ดีๆมันหมานกันเด้อมาเก็บไว้ได้นานไหมคะได้นานได้นาน แต่แต่ว่าเปิดแล้วไม่ควรเกินหกเดือนนะคะถ้าเราเปิดหลอดแล้ว แต่ถ้ายังไม่เปิดก็ได้เป็นปีนั่นแหละค่ะ แวะมาเข้าใจค่ะได้เลยได้เลยนะคะเดี๋ยวแม่อุ้มจะลงไลฟ์แปดโมงนะคะรีบๆเลย สิบสององศาจ้าอำเภอภูเขียวอู้อย่าไปสัมผัสอากาศหนาวเนาะ ช่วงนี้เห็ดอีหยังออกเนี่ยเห็ดน้ำหนาวมันออกบ่มันแม่น้ำฝนนะนะ เมื่อนี้ไปเอากำลังใจกันเด้อมือเจแม่งกดตะกร้าขอ มีแรงกันเลยเลยค่ะเขาก็ไลฟ์อยู่พี่ยูชื่อกับซื้อกาแฟแล้วค่ะแม่ขอบคุณนะคะพี่มุกดาขอบคุณนะคะน้องมุกดาพี่หรือน้องเรียกเรียกไปก่อนนะคะอาจจะเป็นพี่หรือเป็นน้องอาจจะเป็นรุ่นลูกเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยรายงานตัวมาได้ค่ะว่าอายุอานามกันเท่าไหร่ ขอบคุณนะคะ พี่ลาตีสวัสดีนะคะพี่นุชสวัสดีนะคะพี่นุชออสเตรเลียสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่อุ้มรักคาปูชิโน่ เมื่อเช้านี้เราอ่า เมื่อใช่เมื่อเช้านี้แล้วเมื่อกี้นี่แหละหาแท้รวมคนเดินผ่าน ไม่มีใครกล้าเดินผ่านอีกเลย เออ หนูเป็นรุ่นลูกเด้อแม่แต่หนูหน้าเถ่าบ่เถ่าบ่เถ่าแมมเธอบ่เถ่าดอกรุ่นลูกได้เลยจ้า คอยกระเท้า
เขาเจ้าบ่ได้ว่าเจ้าบ่เฒ่าบ่เฒ่าเฒ่าบ่เฒ่าบ่เกี่ยวกับเจ้า
คอยกระเท้าแต่อายุ
บ่
แต่แอวยังดีอยู่ คอยยัง
ซุแนวเลยความโซของเจ้า
เฒ่าเบิด โซเบิดเลยเดี๋ยว
เออ
พี่เจ้าจะเฮ็ดหน้ายุ่มตายุ่มไปไปไปมามากหน้าดูมาบ่มากหน้าโดนแล้วจากหน้าขาวๆกันแล้วสิดำขึ้นอีกแล้วบ่มากมันเป็นอย่างคือขี้ข้านอ้วน อ้วนเป็นนั่น โรคต่อบ่ว่าคือขี้โผใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น หมู่เขากินกาแฟเขาก็ยุบลงอยู่ มองอื่นคือว่าใหญ่ขึ้นตามขี้โป่งเนี่ยหนึ่งหลอดใช้ได้เป็นเดือนแล้วยังไม่หมดเลยแสดงว่าหน้าเล็กค่ะ ใครที่แบบหรือพอกเยอะอะไม่อุ้มพอกเยอะก็ได้สิบกว่าครั้ง วันเว้นวันน่ะ วันเว้นวันเลยค่ะเหมือนสิวขึ้นนี่ก็พอกถ้าไม่วันนี้สมมติว่าสิวขึ้นพอกเลย เสร็จปุ๊บมันก็ยุบลง ผู้ใดลูกเป็นสิวนะคะวัยรุ่นเป็นสิวให้พอกเลย เจหนิงถาหัวอย่างเดียว อย่างอื่นก็ว่าใหญ่ขึ้นนี่เจหนิงชอบประโยคนี้แล้วเนี่ย โม โมครับมานี่มาตื่นมาขายกาแฟซอยย่ายถอมึงจะขี่ข้าอะไรบักโม่มานี่
ให้มันนอนให้มันนอนเดี๋ยวเศร้ามันเปิดเพราะ
อ๋อเอามา
อืม มันนอนอยู่มันเศร้า
นี่แน่
โอ้ยเห็นสดสดกลุ่มมาเลย
สวดมองใด
บ่ายเรียนรถเดี๋ยวมันมันจุกมันจุก
สวดมองใดสวดมองใดจะขี่โพ
มันจุกมันจุก
ขนาดมักอาทิตย์ละสามครั้งโอ้พี่หนูนี มันได้เยอะอยู่กี่กรัมมาเดี๋ยวแป๊บนึงดู ห้าสิบกรัม ห้าสิบกรัมโหมันก็ใส่ได้หลายเทื่ออยู่ขายของเนี่ยบ่ฮู้ว่ามันจากกรัมบ่รู้อะบ่ได้เหลียวเบิ่งเลยตัวเลข เปิดตัวมาตั้งหลายหลายเดือนแล้วสามสี่สามเดือนสี่เดือนแล้วอ่ะ จิ้มมาได้เลยนะคะ แห้งขี้โผใหญ่อย่างอื่นแห้งสีน้อยลงว่าซั่นแม่นบ่แม่น น่าจะประมาณนั้น
ว้ายว่าไปทั่ว
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะแม่ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะใช้คุ้มคักมาร์กจริง อยากเห็นหน้าทุกคนทุกคนกันแดดกับสกินแคร์จะออกมาแล้วนะคะครีมหน้าใส รอจิ้มกันได้เลยวันที่หนึ่ง จะเป็นตะกร้าอะไรยังไงนั้นรอดูนะคะ แล้วเราเปิดประเดิมด้วย ถึงสิ้นปีเนี้ยจะพอขายกันไหมแค่นั้นแหละเอาจริงๆ ต่อไปเราจะจัดโปรเนี่ยคือหมดแล้วหมดเลยเหมือนกัน ตะกร้าที่เราจะมาเนี่ยตะกร้าของขวัญที่จะมา เตรียมเลยนะคะ หนูรอกันแดดกันแดดกับสกินแคร์ใช้ดีมาก คือล้างหน้าสบู่อุ้มรักแล้วมาร์กหน้าแล้ว ตามด้วยครีมครีมตัวนี้เช้าเย็นเลย อันเดียวเอาอยู่แล้วก็กันแดดตอนเช้าแค่นั้นเลยเอาอยู่ค่ะไม่ต้องไปแบบอุ้ย เอานี้มาตบเอานั้นมาเอา primer มาเอานู่นนี่นี่นั่นมากว่าจะแต่งหน้าได้ไม่ไหวนะคะเสียเวลาด้วย อันนี้คือจบจบเลยอะ แดดแรงคักบ้านเฮาใช่ค่ะ แรง อันนี้เนียนด้วยนะคะ ถ้าทาแป้งเข้าไปอีกก็คือเนียนกิ๊กเลย จิ้มได้เลยนะคะจิ้มได้เลย อีกสิบนาทีแม่อุ้มจะลงไลฟ์ใคร ทันไลฟ์นี่ก็คือจิ้มได้เลยนะคะมันมีคูปองในการส่งแปดสิบบาทไหม ที่เขาให้จิ้มก่อนตอนแม่อุ้มขึ้นไลฟ์อ่ะมันมีค่าส่งให้แปดสิบบาทนะคะเข้าไปจิ้มก่อน แล้วก็ค่อยมากดจิ้มตะกร้าปกติกันแดดสำคัญมากใช่กันแดดนั่นแหละจะทำให้เราไม่เกิดฝ้าเกิดกระจุดด่างดำต่างๆมลภาวะทางผิวเลยแหละทำให้เป็นมะเร็งผิวหนังได้นะคะถ้าเรากันแดดไม่ดีพอ เกิดกลุ่มดำๆเต็มใบหน้าไปหมดอันนี้ไม่ได้นะคะ เราจะต้องกำจัดออกตั้งแต่การล้างหน้าที่ดีสบู่ที่ดีในการล้างหน้าสะอาดใสยังไงปรับสมดุลผิวยังไงไม่ให้แห้งตึงเอียดไม่ใช่หน้าตึงเอียดคือหน้าที่สะอาดนะคะหน้าจะต้องนุ่มชุ่มชื้นจับดูจะต้องเด้งเด้งนิ่มๆเหมือนผิวเด็ก นะคะเหมือนตูดเด็ก แคนเดตไลฟ์ขายทุกวันเลยเด้อหนูอยากเห็นพรีเซนเตอร์ทุกมือฮะอืม มัน special มันจ้างเขาทุกวันนะคะพรีเซนเตอร์มาไลฟ์สองคนเนี่ยพี่ยูหนูต้องพี่ต้องจ้างนะน้องนะ มีภาระในการจ่ายนะจ๊ะ ไม่ใช่น้อยๆนะเอาจริงๆจิ้มให้เหมาะสมจิ้มให้สมกันกับภาระที่จ้างก็แล้วกันเอาจริงๆเอามาให้ดูน่ะบางทีแบบ เราได้ถึงค่าจ้างเขาไหมเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องต้องต้องยอมนะคะให้ทุกคนได้ดู อ่าเราจะ special บ่อยไม่ได้ อันนี้พูดเรื่องจริง ปักของแม่ ยอดเลิศมาก แม่นบ่ค่ะฝ้ายปักทุกอย่างขอบคุณนะคะ ขอบคุณขอบคุณนะคะคุณฝ้าย ช่องคุณฝ้ายปักทุกอย่างใช่ไหมเดี๋ยวแม่อุ้มไป repost ให้ คนดังแหมต้องยอมจ่ายเบาหนูสิขายของให้นะหาเงินมาจิ้มเขาหลายๆเบา ขอบคุณน้องแหม่มชอบคนใจใจแบบนี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณปักได้เลยเดี๋ยวจะทำตะกร้าของขวัญเซ็ตของขวัญออกมาเป็นเซ็ตรอได้เลยมาดึงตะกร้าได้เลยค่ะมาดึงเตรียมมาดึงตะกร้าได้เลยใครที่อ่า ดึงตะกร้าของอุ้มรักอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้กันแดดกับสกินแคร์จะออกมา รอได้เลยเอาใช้ดีถ้าใช้ดีคนมันก็จะ request อยู่แล้วมันก็จะมา แม่บ้านพียูใจค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณสนับสนุนเด็กๆด้วยนะคะบางคนบอกโอ๊ยถอดใจแล้วเด็กๆเป็นโน่นเป็นนี่กันบ่อยมันก็ธรรมดาของความรักค่ะมันก็จะมีแบบนี้ เราจะให้มันเหมือนแบบคู่พ่อตุ้มแม่อุ้มก็ยังเหมือนกันธรรมดาก็แบบตีกันบ่อยอะไรเงี้ย
ตีกันบ่อยยังไงดูโอ้บ่มีความประพฤติแบบนี้เสีย
ตีกันด้วยคำพูดไง ไม่ใช่พูดว่าอย่างอื่นบ่อย
ว่ามันถือกว่ามันถือก
ทำอะไรบ่อยไม่เห็นจะทำอะไรบ่อยเลย ตั้งแต่เป็นผัวเมียกันมาได้ทำหน้าที่ผัวบ้างไหม
ขยี้ ขยี้บ่อยี
หน นั่นน่ะเห็นบ่น่ะมันมาจ่อเนี่ยอยู่
บ๊ายบายนะ
ฮ่าฮ่าแค่ซ้ำนี่ก็นอนมื้อละสามชั่วโมงเงินจากของสินักซ้ำได้อีกว่าซั่น <laughs> สู้ๆนะตัวเอง
ผู้ใดนอนสามชั่วโมง
ไอ้แม่ม เมื่อนี้แหละจะสิได้เห็นมัน จะไปหาเฮาทางนี้พูดกัน
แน่นอนสาม
สามคำกับพี่กันประมาณนั้นแหละค่ะถ้าเขาเป็นคู่ถ้าไม่ใช่คู่จิ้นกันธรรมดาที่แบบจิ้นแบบจิ้นแบบเฟกใส่กล้องอ่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้เอาจริงๆเพราะในการคบกันอ่ะมันมีจะทั้งผิดและถูกแล้วทั้งแบบผิดใจกันหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยมันไปออกแบบไม่ได้ว่าจะไม่ให้คนผิดใจกันเอาจริงๆว่าให้ฟังว่าให้ฟัง
อืม โอ้ย
แม่ๆบางคนก็บอกว่าถอดใจแล้วล่ะจะลาออกจากบ้านพี่ยูแล้วอย่างเงี้ย มันก็เป็นสิทธิ์
มันบ่มีใบลา
อีหลี เพราะความคาดหวังไงบางคนน่ะเขาเป็นคู่จิ้นกันเขาก็สามารถ fake news ได้ว่าเฮ้ยเรารักกันมากเรารักมันบ่ผิดกันเนี่ยถ้ามันมาเป็นคู่จริงกันพอมันเป็นแฟนกันจริงๆนี่มันมีเรื่องหลายเรื่องเข้ามามันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
โอ้ยเว้ย
สอนกำลังใจอยู่ข้างๆนั่นเนาะ
โอ้ย
นี่ เมื่อคืนลูกชายแม่กะไลขายเสื้อช่วยน้ำท่วมแม่ฮะ เออเขาก็แบบ ช่วงนี้ว่างๆเขาก็แบบช่วย หารายได้ช่วย ไปทำบุญเขาชอบทำบุญสามสิบปีชีวิตคู่เข้าใจค่ะแม่นค่ะ
บาสสามสิบปี
พี่ย่องกับแฟนเรา
เนี่ยนอน
เพิ่นผัวเดียวเมียเดียวมาแต่ต้นเด้ คอยใส่ชีวิตคู่กับหลายคนมา <laughs> ข่อยก็เลยมาใส่ชีวิตคู่กับพญตุ่มสิบห้าปีโดนสุดเด้เนี่ย นานสุดของค่อย คนแรก สองสามปี ก็ ลาจาก ถึงสามหมื่นสอง คนที่สองเจ็ดปีก็ตุยจาก คนที่สามสิบห้าปี แต่ว่าอย่าตุยนะอ้วนฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีแกบอย
น้องมึงต้องไปก่อน
ถ้าแกตุยฉันอยู่ไม่ได้
ไปเป็นห่วงเจ้า ไปเป็นห่วงเจ้าเจ้าสิอยู่จั่งใดคันบ่มีข่อยก็คือต้องเจ้าต้องไปก่อนค่อยเก็บใส่ถาดเรียบร้อยก็จั่งสิว่ากัน
สวัสดีค่ะพี่ อะไรคือธาตุธาตุห้า ทั้งนิสัยทั้งปากดีบ่ บูพี่ยองนี่แหละบางครั้งเราก็ต้องอดทนกันถ้าเราเลือกแล้ว คนนี้ไงเราที่เราเลือกเอง
โอ้
มวนปะ
อืมเนอะ
คู่หนูก็คือไม่อุ้มเลยค่ะด่ากันทุกมื้อแต่ก็ฮักกันอืม
ผู้ใดฮักเดี๋ยวเนี้
คนนี้ไงเราที่เราเลือกมาเองเหม็นขี้หน้ากับพวกนั้นทั้งขี้เดียดกับพวกนั้น
ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่ ผู้ใดเว้า ผู้ใดเว้า
เท่าเดี๋ยวนี้ข่อยก็ขี้เดียดเจ้าค่ะขึ้นขาโมนอกโลกโอ้ ครีมกับมีซื้อไปมันกระท่าได้เป็นอย่างนี้แม่
โอ้ย ยามหนาวเนาะ
เดี๋ยวสิเอาแดนน้องยูในอนาคตไปให้สแกนก่อนเด้อแม่มามามาค่ะ โอ้บอสอยู่เลือกว้าวเอามาเอามาเอามาใครมีลูกมีหลานหล่อๆสวยๆนะคะ โอ้ยเด็กหน่อยทำไมนี่เขารอเขาสวยพ่อพ่อแม่เขาแบบสั่งมาดีตั้งใจเฮ็ดตั้งใจทำ ออกมาพัฒนาหน่อยๆแน่ๆกัน เถียงกันทำไมในเมื่อเราเลิกกันไม่ได้ มันก็เป็นรสชาติของชีวิตแหละค่ะจริง แฟนเก่กว่าสิบสี่ปีเหล้าบุหรี่ผู้หญิงไม่เคยดีที่สุดป้าด
อิหยังก็เว้าใหม่เด้อ
เหล้าบุหรี่ผู้หญิงไม่เคย แฟนเราเถ่ากว่าสิบสี่ปีมัน ของพ่อตุ้มก็มีเหล้าบุหรี่ไม่เอาแต่ว่ามัน มันกึ้นเลือดค่ะ ปัญหาคือมันอื้นเลือด มันขี้คานอาบน้ำมันไม่มันสกปรกมันขี้เกียจใส่กระส่งในมันปล่อยตัว เอื้อนลูกชายขึ้นหน้ารถเลยแม่ จังบ่ได้ขี่มอไซค์อ่ะ
นอกใจมีบ้างยามเหงาเหรอครับ แกไม่เคยนอกใจสักที
โอ้เออลูกไส้ขึ้นรถน้ำ เอาเขาจะไปเหรอวันนี้ไปไหมล่ะ บอกบ่มีดอก
ผู้ชายคนนี้
ถูกกัน